โรงพยาบาล Sikarin Hatyai โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ ให้บริการสุขภาพแบบครบวงจร ภายใต้วิสัยทัศน์ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของผู้รับบริการ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วง รู้ทันโรค กับ Sikarin Hatyai
โรคหัวใจและสมองขาดเลือด คราวที่แล้วพูดเรื่องโรคหัวใจไปนะฮะอันนี้โรคสมองขาดเลือดนะเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยของความพิการที่เกิดขึ้น อีกอันหนึ่งคือบาดเจ็บพวกอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นในคนหนุ่มแต่ว่าโรคสมองขาดเลือดนี่จะเป็นคนสูงอายุพอเริ่มสัก40ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีความเสี่ยงครับเป็นธรรมชาติของร่างกายที่จะมีความเสื่อม แต่ว่ามันมีความเสื่อมบางอย่างที่เรา ชะลอมันได้ ความเสื่อมอย่างนั้นก็เช่นพวกโรคสารพัดโรคทั้งหลายที่เป็นภัยเงียบนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อ นะครับนี่ครับถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นไปได้เราก็ไม่อยากเดินแบบนี้นะฮะ คนที่เป็นโรคสมองขาดเลือดเราก็จะเห็นนะครับมี ผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยเราก็ต้องเดินใช้ไม้เท้านะครับเดินขากลางๆแบบนี้เดินขาลากๆอันนี้คือตัวอย่างที่ดีแล้วนะครับของคนที่รับการรักษาแล้ว คือบังเอิญเป็นแล้วรักษาแล้วนี่จะเป็นแบบนี้ นี่คือรักษาแล้วอย่างดีที่สุดแล้วผ่าตัดสมองเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ นะครับ กรณีที่ไม่ดีก็คือนอนกับเตียง นอนกับเตียงแล้วก็สื่อสารไม่ได้ แล้วก็ให้อาหารทางสายยาง หรือว่าเจาะคอนะครับเพราะว่าต้องดูดเสมหะ อันนี้กรณีที่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยดีที่สุดก็จะประมาณว่าในปัจจุบันเนี่ย ความรู้ทางการแพทย์เนี่ย ความรู้ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเราตอนนี้เราตระหนักทางเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับ เขาเชื่อกันว่าในอีกสัก 20-30 ปีข้างหน้าเนี่ยคนเราจะอายุยืนขึ้น อย่างตอนนี้เนี่ยอายุเฉลี่ยของเราอยู่ประมาณสัก70 กว่า แต่ต่อไปอาจจะขึ้นไป 80 90 ย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้เราอยากจะ 80 90 แบบภาพเมื่อกี้หรือเป็นแบบภาพนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเข้าวิชาการบ้างแล้วนะครับภาพจะเล็กไปนิดนึงนะครับก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับว่า คราวที่แล้วโรคหัวใจเนี่ย มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อมนิดนึงกับเรื่องของโรคสมองเพราะว่า หัวใจเราเนี่ยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองนะครับเส้นเลือดด้านบนเป็นเส้นไปเลี้ยงสมองนะครับ เพราะมีโอกาสเกิดปัญหาได้ทุกจุดเลยวันร้ายคืนร้ายสมมุติว่ามีใครสักคนหัวใจเต้นผิดจังหวะ นะครับเช่นบางทีมีใจสั่นเต้นผิดจังหวะเนี่ยมันก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดในหัวใจ นะครับแล้วก็วันร้ายคืนร้ายก็วิ่งไปอุดที่เส้นเลือดสมองข้างบน นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาโรคหัวใจอยู่ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนี้อยู่ด้วย นะครับหรือบางคนไม่ได้เป็นโรคหัวใจนะครับแต่ว่ามีปัญหาอย่างอื่นเช่นไขมันสูง นะครับไขมันสูงหรือความดันโลหิตสูงเส้นเลือดเขาก็จะมีความเสื่อมนะครับไขมันก็จะไปอุดแถวเส้นเลือดที่คอเนี่ยนะครับ นี่ก็เหมือนกันวันร้ายคืนร้ายตื่นมาตอนเช้า ปุ๊บเดินลงจากเตียงแล้วหกล้มเลยเพราะว่าขาอ่อนแรงไปซีกนึง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะมันเป็นได้จากหลายส่วนถึงไม่มีโรคหัวใจแต่ถ้ามีพวกไขมันสูงมีความดันสูงอะไรซ่อนอยู่เส้นเลือดมันค่อยๆหนาตัวขึ้นมาโดยที่เราไม่มีอาการเลย มารู้อีกทีปุ๊บก็อ่อนแรงไปละ นะครับ เพราะก็ทำให้เกิดปัญหาได้แล้วไอ้ตรงบริเวณเส้นเลือดคอที่มันตีบมันตันมีไขมันมาพอกเนี่ย ก็มีเหมือนกันอีกวันร้ายคืนร้าย ไอ้ไขมันตรงเนี้ยมันหลุดออกจากตรงเนี้ยวิ่งไปอุดเส้นเลือดสมองอีก ก็ทำให้ถึงได้ความพิการจากเส้นเลือดสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูใช่ไหมครับสมองขาดเลือดก็เป็นสีเทาๆดำๆนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมองส่วนนี้ ก็แล้วแต่คนไหนว่าจะไปโชคร้ายโดนเส้นไหน ถ้าไปโชคร้ายโดนเส้นที่เกี่ยวกับการพูด คนไข้ก็จะพูดไม่ได้ เราก็อาจจะเคยเห็นคนไข้บางคน อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนเราเนี่ยที่ พูดตะกุกตะกักพูดไม่ออกแต่ฟังเราเข้าใจ นะฮะหรือบางคน พูดไม่รู้เรื่องเลย พูดเป็นอีกคนละภาษาเลยเวลาที่เกิดสมองขาดเลือดแล้วเนี่ยสมองก็จะมีบางส่วนที่ขาดเลือดไป สิ่งสำคัญคือต้องมาโรงพยาบาลรักษาโดยเร็ว ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า สมองเนี่ยมันจะทนการขาดเลือดไปเลี้ยงได้สักระยะหนึ่ง เวลาที่มาหาเรานะครับ สมมุติว่า จุดที่ขาดเลือดอยู่นี้นะครับ ไอ้จุดที่ขาดเลือดตรงกลางเนี่ยขาดเลือดมากที่สุดเลย แต่ไอ้จุดที่อยู่รอบๆเนี่ย ขาดเลือดบางส่วน ถ้ารีบมาหาเร็วเนี่ยไอ้จุดที่ขาดเลือดบางส่วนเนี่ย มันจะกลับคืนมาได้หมด ก็จะเหลือจุดที่ก่อให้เกิดความพิการเล็กๆแต่ถ้ามาหาช้า ทิ้งเอาไว้จนไอ้สีม่วงๆเนี่ยกลายเป็นสีดำเนี่ย อันนี้ก็จะพิการเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วในการมารักษาก็สำคัญ นะเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการรักษาเนี่ย ส่วนหนึ่งคือต้องเน้นที่ความเร็วเพื่อให้ส่วนที่แค่ขาดเลือดชั่วประเดี๋ยวประดาวเนี่ยคืนกลับมาให้ได้ ไอ้ส่วนที่ตรงเส้นเลือดพอดีขาดแน่ๆนั้นเอาไม่อยู่แล้ว ขาดเลือดแล้วขาดเลือดเลย แต่จุดประสงค์คือไอ้จุดข้างๆที่เริ่มจะทำท่าจะขาดเนี่ยรีบเอาเขาคืนกลับมาให้เร็วที่สุด นะครับเพราะเนื้อสมองเนี่ยเสียแล้วเสียเลยนะครับสร้างใหม่ไม่ได้ ยกเว้นในเด็ก ต่ำกว่า5 ปีเซลล์สมองอาจจะยังเติบโตแบ่งตัวสร้างมาได้แต่สมองของ คนกลางคนขึ้นไปแล้วเนี่ยการซ่อมแซมมันไม่ค่อยได้แค่มันจะเป็นแค่แผลเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องรักษาโดยเร็วนะครับเพื่อให้ความพิการอายุยังไม่ถึง40แต่ถ้ามีความเครียดเนี่ย ก็เกิดเรื่องได้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับ ไอ้โรคตรงนี้ไอ้โรคเส้นเลือดแดงโป่งพองเนี่ยก็จะเจอบ่อยในคนที่มีความดันโลหิตสูงด้วยเห็นไหมครับผมถึงบอกว่าความดันโลหิตสูงนี่เป็นภัยเงียบมากๆเงียบจริงๆ เพราะอยู่ดีก็เกิดเรื่องเลย นะครับแล้วก็ ข่าวร้ายกว่านั้นอีกก็คือว่า ถ้าเราจับมนุษย์ทุกคนเลยนะครับ ที่มีอาการหรือไม่มีอาการอะไรก็ตามมนุษย์ปกติทุกคนเนี่ยสุ่มมาตรวจเลยสมมติว่าสุ่มมาผ่าศพนะ ไม่ได้ผ่าศพได้เลยหาเส้นเลือดเนี่ย เรียกว่าใน100คนจะมีเส้นเลือดโป่งพองซ่อนอยู่1คน แต่หมายถึงว่าใน1ใน100เนี่ยอาจจะมีอาการแค่1ในพัน เช่นเราไม่รู้หมดเพราะเขาจะพูดไม่ได้แขนขาขยับไม่ได้สื่อสารด้วยการกระพริบตาอย่างเดียวเพราะคนที่ไม่รู้จะนึกว่าคนไข้ไม่รู้เรื่อง ก็อาจจะบางคนแย่กว่านั้นคือไม่ได้แคร์ความรู้สึกเขา แต่คนที่รู้เรื่องก็จะเอ๊ะถ้ารู้สึกปวดนะกระพริบตา3ที ถ้าอิ่มแล้วกระพริบตา4ทีอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อันนี้ผมพูดให้ฟังเป็นเกร็ดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเสียชีวิตหมดถ้าเป็นแกนสมองนะแล้วเป็นจุดที่เราไปผ่าก็ไม่ได้ด้วย ไปผ่าไม่ได้เพราะว่าผ่าแล้ว มันก็ไม่เหลือเซลล์สมองอะไรแล้วผ่าก็ไม่ได้ นะครับแล้วโชคร้ายกว่านั้นคือแกนสมองเนี่ย มันชอบเกิดด้วยในคนที่เป็นความดันสูง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นความดันสูงนะครับผมเจอคนไข้เยอะมากเลยนะ บางทีปล่อยปละละเลย เพราะอะไรเพราะความดันสูงมักจะเป็นไงฮะ ไม่มีอาการ ส่วนใหญ่ความดันสูงไม่มีอาการผมถามหลายคนแล้วว่าทำไมไม่กินยา ก็เขาสบายดีเพราะไม่มีอาการ นะครับแต่มันเป็นภัยเงียบมันเป็นภัยเงียบ มันจะแสดงอาการก็ต่อเมื่อสายซะแล้วนะ เพราะความดันสูงเนี่ยถ้าเจอนี่จัดการเลย นะครับแต่เนิ่นๆเพราะมันเป็นภัยเงียบ